สวัสดีนักเรียนป .5 นะครับ วันนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดหน้า 47 นะครับครูแบงค์จะพาไปคูณนะครับทศนิยมนะครับโดยการตั้งคูณแบบปกตินะครับ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะครับ ไปหน้าที่ 47 เลยนะครับ ข้อ 1 ใหญ่นะครับข้อ 1 ใหญ่นะครับ หน้า 47 นะครับ คราวนี้ครูแบงค์พิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับหน้าตาอาจจะคล้ายๆกันเนาะแต่โจทย์เดียวกันนะครับ ข้อที่ 1 นะครับข้อที่ 1 นะครับหาผลคูณนะครับ ของเลขทศนิยมนะครับ1ตำแหน่งเนาะ 4.8 คูณกับ 2 นะครับครูแบงค์ขออนุญาตเขียนเครื่องหมายคูณไว้อย่างนี้นะครับ ตามจริงมันต้องอยู่ตรงกลางนะ อันนี้ในคอมพิวเตอร์นะครูแบงค์เขียนไม่ถนัดนะครับ ก็ขอไว้อย่างนี้นะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ 4.8 คูณ 2 นะครับ4.8 คูณ 2 ได้เท่าไหร่นะครับ เวลานักเรียนคูณนะครับ นักเรียนก็คูณปกติเลยนะครับ2คูณ8ได้เท่าไหร่ครับ2 8 ท่องไปครับแม่2ถึง8หรือ8ถึง2ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ8 2ได้16ใช่ไหมครับใส่6ทด1ใช่ไหมครับ ทด1ต่อไป2คูณ2คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ2คูณ4ได้8บวก1ก็เป็น9ใช่ไหมครับเป็น9นักเรียนก็ใส่ไปครับ9คราวนี้แล้วทศนิยมมาใส่ตรงไหนครับ นักเรียนดูโจทย์ครับ โจทย์มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หลักส่วน 10 มีทศนิยมก็คือ 1ตำแหน่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 1ตำแหน่งนักเรียนก็มาใส่1ตำแหน่ง 1ตำแหน่งให้นับจากด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นไหมตรงเลข6เนี่ยครูแบงค์นับมาจากด้านหลังเลข6มาก็1ตำแหน่งก็ใส่จุดให้เลยครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ 9.6 นะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือ 7.9 คูณ 5 ใช่ไหมครับ7.9 คูณ 5 นักเรียนก็คูณไปเลยครับ 59 เท่าไหร่ครับ45 ใช่ไหมครับใส่5ทด4ใช่ไหมครับ ทด4ทด4ต่อไป5 7 35 35บวก4ก็เป็น39ใช่ไหมครับครูแบงก์ก็ใส่ไปก่อน39ตั้งคราวนี้จุดใส่ตรงไหนครับ นักเรียนดูโจทย์ครับ โจทย์ก็คือจุดมี1ตำแหน่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับ นับจากหลังเลข5มา1ตำแหน่งใช่ไหมครับก็นับไปครับ ก็ตอบครับ39ใช่ไหมครับ จุด5นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือ ข้อ3นะครับ14ใช่ไหมครับ14คูณกับ 14.8 คูณกับ7ใช่ไหมครับ14.8 คูณกับ7นักเรียนก็คูณปกติเลยนะครับ8 7เท่าไหร่ครับ8 7 56ใช่ไหมครับ ใส่6ทด5ทด5 7 4เท่าไหร่ครับ7 4เท่าไหร่ครับ7 1เป็น7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 28บวกกับ5เป็นเท่าไหร่ครับ30เท่าไหร่33ถูกต้องครับ33ใส่3ทด3นะครับ7 1เป็น7บวก3ก็เป็น10นะครับเป็น10ครูแบงค์ขอจัดก่อนนะครับเป็น10เพราะฉะนั้นทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมครับ1ตำแหน่งนักเรียนก็นับจากด้านหลังใส่ลงไปเลยครับ1ตำแหน่ง นี่ครับนับจากด้านหลังใส่ลงไปเลย นะครับ เวลานักเรียนเขียนหลักเขียนให้ตรงนะครับ เขียนให้ตรงนะ ก็ตอบ 103.6 นะครับ ข้อนี้ อ่ะต่อมามาดูข้อ4นะครับข้อ4เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเห็นไหมหลังจุดเนี่ย มีเลขอยู่2ตัวหรือว่า2ตำแหน่งใช่ไหมครับก็คือหลักส่วนร้อยใช่ไหมครับ ทีนี้ 2.17 คูณ6นะครับเวลาคูณนักเรียนก็คูณปกติเหมือนเดิมนะครับคูณปกติเหมือนเดิม6 6 7ได้เท่าไหร่ครับ6 5 30ใช่ไหมครับ6 6 3 6 6 7 42ใส่2ทด4ใช่ไหมครับ6 1เป็น6ใช่ไหมครับบวกกับ4ก็เป็น10ใช่ไหมครับก็ใส่0ทด1ใช่ไหมครับ ทด1ต่อไป6 2 12ใช่ไหมครับ12บวก1ก็เป็น13 13เดี๋ยวผมแบงค์ขอปรับเลขก่อน13แล้วคราวนี้เวลาใส่ ทศนิยมใส่ไงล่ะครับครูแบงค์ นักเรียนดูโจทย์ครับโจทย์มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ มี2ตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนับจากด้านหลังเนี่ยครับมา2ตำแหน่งครับนับ1ตรงนี้1ใช่ไหมครับก็นับอีก2ครับใส่ตรง ตำแหน่งที่2นะครับเพราะว่ามันตามโจทย์ครับโจทย์มี2ตำแหน่งก็2ตำแหน่งนะครับ ก็ตอบ 13.02 นะครับ ต่อมานะครับมาข้อที่5นะครับข้อที่5ข้อที่5ก็คือ 0.59 คูณกับ4ใช่ไหมครับ4 9 4เท่าไหร่ครับ9 1เป็น9 9 2 18 9 3 27 9 4 3 6ใช่ไหมครับใส่6ทด3ใช่ไหมครับ ทด3ต่อไป4 5เท่าไหร่ครับ4 5 20ใช่ไหมครับบวกกับ3ก็เป็นเท่าไหร่ครับ23ก็ใส่3ทด2ใช่ไหมครับทด2ตรงเลข0เห็นไหมครับ ต่อมา4 4คูณ0ได้ 0หรือได้4ครับ4คูณ0ได้0ครับ บวกตัวทดอีก2ใช่ไหมครับก็ตอบ2ครับ0บวก2ก็ตอบ2ใช่ไหมครับ ทีนี้จุดละครับจุดมีกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งนักเรียนก็นับใส่มาครับ1 2ครับนับใส่จุดมา2ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 2.36 2.36 เวลาตั้งหลักเห็นไหมครับครูแบงค์ตั้งให้ตรงเห็นไหมครับ หลักส่วนร้อยก็ตรงหลักส่วนร้อยหลักส่วน10ก็ตรงหลักส่วน10หลักหน่วยก็ตรงหลักหน่วยจุดก็ตรงกันใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับข้อที่6เลยนะครับ ข้อที่6 5.06 คูณ 9 ใช่ไหมครับ5.06 คูณ 9 96 เท่าไหร่ครับ54ใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่ไปครับ54ใส่4ทด5ใช่ไหมครับใส่4ทด5ต่อไปทด5ตรงเลข0ใช่ไหมครับ90ได้0บวก5ใช่ไหมครับที่ตัวทดเป็น5ก็ได้5ใช่ไหมครับ ต่อไป95ก็ได้45ใช่ไหมครับก็ใส่ไปเลยครับ45คราวนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมครับดูจากโจทย์เห็นไหมครับ1 2นักเรียนก็ใส่ลงไปเลยครับ2ตำแหน่งก็ตอบครับ 45.54 นะครับเวลาอ่านให้อ่านอย่างนี้นะครับ 45.54 ต่อมามาดูข้อที่7ครับข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9เป็นทศนิยม3ตำแหน่งและ3ตำแหน่งนักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะครับทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม ก็คูณปกติครับ3คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ 3คูณ3ก็ได้9ใช่ไหมครับได้9 3 4ได้12ใช่ไหมครับใส่2ทด1ใช่ไหมครับ ใส่2ทด1ทดตรงเลข0ใช่ไหมครับ3คูณ0ได้0บวกกับตัวทดอีก1ก็เป็น1ครับ3 0คูณอะไรได้ ก็ได้0นะครับ ต่อไปนะครับ3คูณ1ใช่ไหมครับก็ได้3ครับได้3ทีนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนับ1 2 3ใช่ไหมครับใส่หน้าตัวที่3เนี่ยก็นับ1 2 3ก็ใส่หน้าตัวที่3นะครับ ก็ตอบครับ 3.129 นะครับต่อมาข้อที่8นะครับ ข้อที่8ก็คือ 3.105 คูณกับ5ใช่ไหมครับ5คูณ5ก็ได้25ใช่ไหมครับ ครูแบงก์ก็ใส่ก่อน25ใส่5ทด2ทด2ตรงเลข0ใช่ไหมครับ5คูณ0ใช่ไหมครับก็ได้0 0คูณอะไรได้0ครับ5คูณ0ก็ได้0บวกตัวทดอีก2ใช่ไหมครับ ก็เป็น2ใช่ไหมครับ0บวก2ก็เป็น2เนาะต่อไป5คูณ1ก็ได้5ใช่ไหมครับ ต่อไป5คูณ3ครับเราข้ามจุดไปก่อนนะ5คูณ3 15คราวนี้เรามาดูครับทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ1 2 3นักเรียนก็ใส่ไปครับ1 2 3ก็ตอบครับ ตั้งจุดให้ตรงนะครับเวลาตั้งตอบเห็นไหมครับจุดครูแบงค์จะตั้งตรงกันนะครับ 15.525 นะครับให้อ่านอย่างนี้นะครับ 15.525 ต่อมานะครับข้อที่9นะครับ 12.007 คูณกับ8นะครับ นักเรียนก็คูณเลยครับ8 7ได้เท่าไหร่ครับ8 7ได้56ใช่ไหมครับใส่6ทด5ตรงเลข0ใช่ไหมครับต่อมา8คูณ0ได้0บวกตัวทดอีก5ก็เป็น5ใช่ไหมครับ เป็น5ต่อไป8คูณ0ครับตัวต่อมานะครับก็ได้0ครับ ต่อไป8คูณ2ครับ8 2ได้เท่าไหร่ครับ16ใช่ไหมครับใส่6ทด1ใช่ไหมครับทด1ตัวตรงนี้ครับต่อมา8คูณ1ก็ได้8ครับบวกตัวทดอีก1ก็เป็น9นะครับเป็น9ทีนี้เราจะใส่จุดตรงไหนนะครับทศนิยม3ตำแหน่งเราก็ต้องใส่ตรงนี้ครับนับมา3ครับ1 2 3ก็ใส่หน้าเลข0เนี่ยครับ ก็ใส่ไปครับทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ ก็ตอบ 96.056 นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อข้อต่อไปกันเลยนะครับเป็นข้อ2ใหญ่นะครับข้อ2ใหญ่นะครับจะแสดงวิธีทำนะครับ ต่อมาเรามาต่อข้อ3ใหญ่นะครับข้อ3ใหญ่ก็คือเขาให้แสดงวิธีทำใช่ไหมครับอยู่ในหน้า47นะครับนักเรียนก็คือด้านล่างนั่นแหละครับด้านล่างข้อด้านล่าง ข้อด้านล่างมีทั้งหมด6ข้อนะครับแต่เอาแค่หน้า47พอแค่4ข้อพอนะครับเด็กๆนะเดี๋ยวเราไปทีละหน้าดีกว่านะครับหน้ามันกระโดดข้ามกันก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาแค่4ข้อนะครับเนาะ เดี๋ยวครูแบงค์จะพาทำแค่4ข้อนะ เดี๋ยวอีก2ข้อเราค่อยไปต่อคาบต่อไปก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้เรามาคูณนะครับคูณทศนิยมนะครับแต่คราวนี้นักเรียนต้องแสดงวิธีทำเองนะครับ ทีนี้มาดูเลยนะครับแสดงวิธีหาผลคูณโดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมแล้วก็เศษส่วนนะครับทศนิยมแล้วก็เศษส่วนนะครับ ข้อนี้ครูแบงค์ขอตั้งคูณกันแล้วกันนะครับ จำจริงมันมีหลายแบบ อาจตั้งคูณก็ได้ทำเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับแล้วบวกกันก็ได้นะครับแต่ในที่นี้นะครูแบงค์ขอตั้งคูณนะ นักเรียนจะได้เข้าใจง่ายเนาะว่าต่อจากอันเดิมนะครับ ทีนี้เรามาตั้งคูณกันเลยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ5คูณกับ9จุดคูณกับ 0.9 ใช่ไหมครับเป็นนักเรียนจะเอา9ตั้งจะเอา5ตั้งหรือว่าจะเอา 0.9 ตั้งครับ ควรเอาเลขที่มันมีจำนวนมากตั้งใช่ไหมครับเลขที่มีหลักมากกว่าตั้งใช่ไหมครับหลักมากกว่าตั้งในที่นี้ครูแบงค์ขอเอา 0.9 นะครับมันมีจำนวนหลักเยอะกว่าเนาะ ตั้งนะครับ 0.9 คูณกับ5เราครูแบงค์ขอเขียนก่อนคูณ กับ5นะครับ คูณกับ5ครูแบงค์ขอปรับก่อนอาจจะตั้งไม่ตรงเลยเนี่ย มันห่างกันจัง งั้นครูแบงค์ขอคูณไว้บรรทัด ครูแบงค์ขอคูณไว้บรรทัดด้านบนอย่างนี้นะครับขออภัยด้วยนะครับ มันตั้งระหว่างกลางไม่ได้เนาะต้องคูณเนาะ ขอคูณไว้อย่างนี้นะนักเรียนละไว้ในฐานเข้าใจนะครับเวลานักเรียนคูณก็เขียนตรงกลางระหว่าง5กับ9ตรงนี้เลยนะครับของครูแบงค์มัน ทำไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับ คราวนี้นะครับ เรามาคูณเลยนะครับ 0.9 คูณกับ5นะครับครูแบงค์สลับที่การคูณให้มันนะครับสลับที่การคูณแต่ผลลัพธ์ได้เท่าเดิมนะครับเด็กๆ5คูณ9ได้เท่าไหร่ครับ5คูณ9ก็ได้45ใช่ไหมครับใส่5ทด4ตรงเลข0นี้ใช่ไหมครับ5คูณ0ได้เท่าไหร่ครับได้0บวกกับ4ก็เป็น4ใช่ไหมครับ0บวกกับ4ก็ได้4คราวนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ1ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่งนักเรียนก็ใส่ลงไปเลยครับ ตรงหลังเลขหน้าเลข5ใช่ไหมครับนับมา1ครั้งนะครับก็ตอบนะครับ 4.5 นะครับข้อนี้ตอบ 4.5 เดี๋ยวเราไปต่อข้อต่อไปเลยนะครับนักเรียนอย่าลืมเขียนตอบให้ครูแบงค์ด้วยนะตอบนักเรียนก็ตอบเป็นเลขไทยนะครับตอบ 4.5 นะครับนักเรียนอย่าลืมเขียนตอบไปด้วย ข้อต่อไปนะครับ เราไปต่อข้อที่2เลยนะครับ ข้อที่2ครูแบงค์ขอปรับก่อน ข้อที่2คือ6คูณกับ 1.58 นะครับ เป็นนักเรียนจะเลือกเอาเลข6หรือว่าเลข 1.58 ตั้งนะครับครูแบงค์ขอเลือกเป็น 1.58 ตั้งนะครับถามว่า6ตั้งได้ไหมตั้งได้นะครับเดี๋ยว ไว้ชั่วโมงหลังครูแบงค์จะพาทำว่าทำยังไงนะครับ ครูแบงค์ทำได้หมดนะครับแต่ชั่วโมงนี้ขอเอาแบบพื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐานก่อน ทำไมครูแบงค์ถึงเอา 1.58 ตั้งครับเพราะว่าจำนวนเห็นไหมครับ ตัวเลขมันมีเยอะกว่าไหมมีตั้ง3ตัวเลขนะครับแต่มันมีค่าแค่1เองแต่นี่มีตัวเลขเดียวแต่มีค่า6นะครับ อ่ะครูแบงก์ก็ขอเอา 1.58 ตั้งนะครับเครื่องหมายคูณครูแบงก์ขอเขียนไว้อย่างนี้นะ ขออภัยด้วยนะครับเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ตามจริงนักเรียนต้องเขียนคูณระหว่างบรรทัดเนาะระหว่างบรรทัด ขอปรับแป๊บนึงนะครับอ่ะทีนี้นะครับ6 1 6คูณกับ 1.58 นะครับนักเรียนก็คูณปกตินะครับคูณปกติ คูณปกตินะครับ เดี๋ยวครูแบงค์ขอปรับก่อน นักเรียนก็คูณปกตินะครับ นักเรียนก็ตั้งคูณเลย6 6 8ได้เท่าไหร่ครับ6 8 48ใช่ไหมครับก็ใส่8ทด4ใช่ไหมครับใส่8ทด4นักเรียนก็ทดเลยในหนังสือนะครับทด4ตรงเลข5นะครับ6 8 48ต่อไป6 5ได้เท่าไหร่ครับ6 5ได้30บวก4ก็เป็น30 4ก็ใส่4ทด3ทด3ตรงเลข1ใช่ไหมครับต่อไป6 1เป็น6บวกตัวทดอีก3ก็เป็นเท่าไหร่ครับ9เก่งมากต่อไปทศนิยมกี่ตำแหน่งเนี่ยนับจากด้านหลังเนี่ย1 2มันผ่านมา2ตัวก็คือ2ตำแหน่งใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่จุดตรงนี้ครับ1 2ก็ใส่จุดตรงนี้ครับ2ตำแหน่ง นะครับ ก็ตอบ 9.48 นะครับนักเรียนก็ตอบให้คุณแบงค์ด้วยเป็นเลขไทยนะครับตอบก็ขีดเส้นใต้2เส้นนะครับ แล้วก็เป็นเลขไทยนะต่อไปข้อที่3เลยนะครับข้อที่3นะ ข้อที่3นะครับก็คือ8คูณกับ 0.67 ครูแบงค์ขอเอาจำนวนที่ มีหลายหลักมาตั้งนะครับ แต่อาจจะมีค่าน้อยกว่า8เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอมันหลายหลักตั้ง 0.68 ขอเขียนเครื่องหมายคูณไว้อย่างนี้นะ อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดนะครับบนคอมนะเครื่องหมายคูณนะแต่ครูแบงค์ทำในคอมแล้วมันเขียนลำบากนะครับบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวบางคนจะไม่รู้นะครับแล้วก็มาลอกตามครูแบงค์นะครับไม่ได้นะ อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดนะครับผิดแต่มันเขียนไม่ได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับเรามาดูครับ 0.67 คูณกับ 8 ใช่ไหมครับนักเรียนก็คูณปกติครับเหมือนที่นักเรียนเรียนมา ตอนป .2 ป .3 ใช่ไหมครับก็คูณปกติเลย8 7ได้อะไรครับ56ก็ใส่6ใช่ไหมครับทด5ด้านบนใช่ไหมครับ ต่อไป8 6ได้อะไรครับ8 6 8 6ท่อง จำไม่ได้ก็ท่องครับ8 5 40 8 6 48ใช่ไหมครับ48บวกกับ5เป็นเท่าไหร่ครับ53ใช่ไหมครับก็ใส่3ทด5ทด5ตรงเลข0เนี่ยครับต่อไป8คูณ0ก็ได้0ใช่ไหมครับบวกตัวทดอีก5ก็เป็น5ใช่ไหมครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับก็นับ1 2ใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่ตรงนี้ครับ2ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งครูแบงก์ก็ตั้งให้ตรงหลักนะครับปรับให้ตรงหลัก ของนักเรียนก็เขียนให้ตรงนะครับ ต่อไปนะครับเราไปต่อข้อที่4นะครับข้อที่4ตามจริงมันยังมี6ข้อนะครับแต่วันนี้ครูแบงค์พาทำแค่4ข้อนะครับเอาแค่เราไปทีละหน้านะครับเราไปทีละหน้าเนาะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว อีกข้อ5ข้อ6เราเข้าไปต่อข้ามหน้าก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูข้อที่4นะครับ ข้อที่4คือ9คูณกับ 2.103 นะครับครูแบงค์ขอเอาจำนวนตัวเลขเยอะๆตัวเลขหลายหลักเนี่ยมาตั้งนะครับ ก็เอา 2.103 ตั้งนะครับ แล้วก็คูณด้วย 9 เนาะคูณด้วย 9เดี๋ยวขอลบข้อนี้ก่อนคูณด้วย 9 นะครับ ตั้งให้หลักตรงกันหน่อยตั้งให้หลักตรงกันหน่อยเครื่องหมายคูณใส่ไว้อย่างนี้นะครับขออภัยด้วย ต่อมานะครับนักเรียนก็คูณปกติเลยครับ9คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ9 3 27ถูกต้องใส่7ทด2ทด2ต้องเลข0ใช่ไหมครับ9คูณ0ได้0บวก2ก็เป็น2ครับ0บวก2ก็ได้2ได้2ต่อไปนะครับ9คูณ1ครับก็ได้9ใช่ไหมครับ9คูณ1ก็ได้9นะครับ ต่อมา9คูณ2ครับ9คูณ2ได้เท่าไหร่ครับ18 18ก็ถูกนักเรียนก็ใส่18ครับคราวนี้ทศนิยมมีกี่ตำแหน่งครับนักเรียนก็นับ1 2 3นักเรียนก็ใส่ไปครับ1 2 3นะครับ สรุปก็คือตอบครับ 18.927 นะครับนักเรียนก็เขียนตอบให้ครูแบงค์ด้วย 18.927 นะครับก็ตอบเป็นเลขไทยนะครับ ตอบ 18.927 เนาะ ทีนี้ครูแบงค์ฝากงานไว้นะครับแบบฝึกหัดหน้า47นะครับหน้า47ทั้งหน้าเลยนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแล้วก็ส่งถ่ายรูปลงไลน์นะครับส่งมาให้ครูแบงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวครูแบงค์จะเช็คงานนะครับแล้วก็เก็บคะแนนสำหรับนักเรียนไว้นะครับ เป็นเรื่องการคูณทศนิยมนะครับครูแบงค์ก็ฝากภาระงานไว้ครับแบบฝึกหัดหน้าที่47นะครับแบบฝึกหัดหน้า47 47นะครับ มีข้อ2ใหญ่นะครับมี9ข้อแล้วก็ข้อ3ใหญ่นะครับมีทั้งหมด6ข้อแต่ครูแบงค์พาทำแค่4ข้อนะครับก็ฝากภาระงานไว้ด้วยนะครับอย่าลืมทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะครับ สวัสดีครับ